อันละเมียก็ดี
อ้าวสวัสดีครับคุณพ่อคร
ครับคัรับครับ
บ คุณพ่อเลินเนาะ
ครับ
ได้โชคได้ลาภหลายบ่คุณพ่อได้ยินข่าว
อัน5,000เลยครับ
โอ้ได้5,000มื้อนี้ได้อิหยังมาแจกหมู่
ได้เอ็มร้อยสองแพ็คครับ
โอ้เอาเอ็มร้อยสองแพ็คเนาะป้าเฮาย่างไปหาปู่จักหน่อย
ครับครับครับ ครับ
โอ้ได้เอ็มร้อยมาสองแพ็คเนาะคุณพ่อมาแจกหมู่ นี่นะครับ ได้โชคหลาย5,000เนาะ คุณแม่ว่าที่เป็นผู้จุดให้ผมมื้อนั้นเนาะ
ครับ
ก็คือเป็นแฟนของคุณพ่อเลินนี่ล่ะเนาะ
ครับ
โอ้ยนะครับจั่งแม่นดวงดีครับปู่เพิ่นให้เนาะ คือว่าเว้าง่ายๆว่าตั้งแต่เอาขึ้นมานี่เพิ่นให้เฮามานี่สองงวดแล้วเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
งวดว่างหันนี่73นะครับ งวดว่างหัน73เข้าตรงๆงวดนี้บาดที่นี่ก็ ที่ผ่านมาเมื่อวานนี่ก็คือ 99นะครับแฟนของคุณพ่อเลื่อนนี่เป็นผู้จุดคุณแม่อิหยังก่อนครับ
ครับ แม่ อำมาลา
แม่อำมาลานะครับเป็นผู้จุด นะครับ
ครับ
นะครับ เป็นผู้จุด ธูปเอาคุณพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็นจังไดได้โชคได้ลาภหลายปานใดว่าให้ลูกให้หลาน
ก็ได้เนี่ยอยู่
โอ
พอได้ทำบุญนั่นแหละครับ
้ยเนาะ ครับ
พอได้ทำบุญอยู่
พอได้ทำบุญนำไอ้ปู่ย่าเนาะ
ครับ ครับ
งานบุญเฮาวันที่เท่าใดก่อนคุณพ่อ
วันที่5ครับวันที่5เมษา
เออนี่
กาเมื่อวันที่4เนี่ยก็คือเฮาสิแห่
ครับ
พัดยศหลวงพ่อพระครูเฮา
ครับ
ครับเพราะว่าเพิ่นก็ได้มาโดนแล้วก็สิเฮ็ดพร้อมกัน
ครับ
อาจผู้นี้ล่ะ
ครับ
ล่า
มันจะง่ายกว่ากัน
ครับ
ล่าจะว่ากล้อง
อ๋อ
คือจะเริ่มวันที่4นี่แหละมื้อฮื้อนี่แหละครับมื้อนี้ก็วันที่
จังหน่อย
ครับ
2แล้ว
อ๋อ
อาสิได้ทำงานตั้งแต่มื้อนี้กับมื้ออื่น
ครับ
มื้อฮื้อก็แม่นเข้า สู่พิธีการ
ครับโอ
ไปตลอ้ดจนฮอดวันที่9พุ่นละ
จนฮอดวันที่เก้าเนาะ
ครับ
นี่นะครับก็ถือว่ามื้อนั้นได้มาจุดธูปนี่ก็คุณพ่อก็ฮู้ได้เห็นอยู่เนาะ
เห็นอยู่ครับ
โอ้ยนะครับ
แม่ บ้านเพิ่นก็ เนาะผมบ่เล่นเนาะผมบ่เอาก็เลยปล่อยให้แม่บ้านเพิ่นเบิ่งเพิ่นก็ว่าเพิ่นได้
ครับ
เพิ่นก็เอา
โอ้
งวดนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นได้อีกแล้วเด้
โอ้วันนี้ว่าได้อีกแล้ว
แล้วสิถามแม่บ้านให้ดอก
ครับ
เพิ่นตาดี
ครับ
พอพูดผมนี่มีแต่ตาเสีย
แต่ว่านี่ก็ถือว่าเป็นที่อัศจรรย์อยู่เนาะคุณพ่อเนาะ
โอ้ยเป็นอัศจรรย์อยู่
เพราะว่าตั้งแต่ว่าเอาขอนไม้เรือส่วงตรงนี้ขึ้นมาว่าซั่นเถาะ
ครับ
งวดแรกเนาะเพิ่นก็ให้73ว่าซั่นเถาะ
แม่นครับ
ได้73แล้วก็งวดออกมื้อวานนี่คักๆสดๆร้อนๆนี่99ว่าซั่นเถาะ มาจุดธูปธูปก็แตกอีกอัศจรรย์ว่าธูปแตกลงมาอีก นะครับนี่ก็เป็นที่แปลกนะครับโอ้ยนะครับ ตามที่เพิ่นอยากขึ้นมาอยู่นำลูกนำหลานเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับมันก็
ครับ
คนก็ ความเชื่อบ่หลายก็เลยบ่ทันได้ดีปานใดนะศรัทธายังน้อยอยู่เพราะว่า
ครับ ครับ
เพิ่นบ่ทันได้แผ่อันกิตติศัพท์เพิ่นซื่อดอกเดี๋ยวเบิ่งเนาะ
ครับแต่ว่า เพิ่นให้มานี่สองงวดนี่ก็ถือว่าเข้าคักเข้าแน่เด้เนาะคุณพ่อเนาะเข้าคักเข้าแน่
เขาคักอยู่ ไปแพ้เขาเขาเจ้าก็เอื้อนถามอยู่ว่างั้นงวดก่อนๆนั่นน่ะ
โอ้ ครับ
ถูกบ่พ่อใหญ่เขาว่า
ครับ
โอ้ยก็บ่ถูกแล้วว่าซั่นดอกบ่ฮู้จักตัวสิซื้อแนวถามเนาะ
ครับ
บ้านหมู่ข่อยบ่ถูกแต่เสาหัวว่าซั่น
โอ้ผู้เขาเจ้าเบิ่งคลิปว่าซั่นเถาะ
<laughs> ก็เลยถามว่าหมู่เจ้าไปเอาไสไปเอาน้ำมัน แม่นั่นแหล้วน้ำเฮียสวงนั่นแหละเฮียโบราณนั่นแหละว่าซั่นเขาเจ้าว่า
โอ้ยครับ
ก็เลยโศกๆมันๆเด้อซั่นดอกไปอีกเด้อว่าซั่นดอก
ครับ
แล้วผมเป็นผู้เว้าเนาะ
ครับ
ไปแพ้เขาไปขอน้ำพี่น้ำน้องมาเพื่อจะเฮ็ดบุญ
โอ้ครับ ว่าจะเฮ็ดบุญแต่ว่ามันก็จ้อมือเข้ามาแล้วเนาะคุณพ่อเนาะ
จ่อมาแล้วจ่อมาแล้วเหลืออีก
อีกไม่กี่วันมื้อนี้วันที่เท่าไหร่แล้วมื้อนี้
วันที่ 2แล้วครับ
มื้อนี้วันที่สองแล้ว
วันที่4เนี่ยก็
ครับ
จะเริ่ม แห่พัดยศก็สิอ้อมไปพุ่นละ ทางหน้าดีไปทั้งเป่าไร่ออกหน้าห้ำทั้งเสริม
ครับ
เขาโน้นสะอาดโค้งมาพี่
ครับ
ก็สิมือหนึงพุ่นละ
โอ้ครับมื้อแห่ก็สิมื้อหนึ่งเต็มๆเนาะคุณพ่อเนาะ
มี เจ้าหน้าที่ทั้งพวกสัญญาบัตรเพิ่นก็สิมาหลายนะครับ
โอ้ครับ
ใส่ชุดขาวเตรียมรถเตรียมล่าไว้มื้ออื่นเพิ่นก็สิมาเตรียมการแล้ว
ครับ
มื้อฮื้อก็ออกแพ
ครับ
สนับสนุนออกมาจากทั้งนายอำเภอแน่ทั้งอบต.เฮาแน่นะครับท่านนายก
ครับ ครับเพิ่นก็สิ
สุบรรณสว่างมนต์จังซี่
ครับเพิ่นก็มาช่วยเนาะคุณพ่อเนาะ
นะครับ เพิ่นก็มาซอยดีตลอดนั่นล่ะ
ครับ
ก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกผู้ทุกคน
ครับ นี่แหละครับเนาะก็เว้าง่ายๆว่า มื้ออื่นเตรียมงานแล้วมื้อฮื้อเราสิได้แห่ไปเว้าง่ายๆว่าไปรับก่อน
แม่น แม่น
ไปรับพระยศนี่คือไปรับอยู่ เฝ้าไร่ว่าซั่นเถาะ
อยู่ รับพัดยศนี่รับมาแต่ หลายปีแล้วแต่
อ๋อครับ
2-3 ปีแต่ว่าบ่ทันได้ เฮ็ดฉลองให้เพิ่น
ครับอ๋อ
บ่ทันได้ฉลองงานให้เพิ่น
ครับ
เพิ่นพระครูเพิ่นก็ว่าถ้าเฮ็ดพร้อมกันกับโบสถ์โลดจังได๋เฮาก็แล้วอยู่แล้วโบสถ์นะ
ครับ
บัดนี้โบสถ์ก็แล้วแล้วว่าสิเฮ็ดแต่ปีกายล่ะมันก็คาโควิดโคไว้อยู่
ครับก็เลยบ่ได้เฮ็ด
ก็เลยบ่ได้เฮ็ดก็เลยตกมาปีนี้
ครับ ครับ
เพิ่นก็เรียกเอา วันที่5 เมษาให้มันก่อนสงกรานต์จักหน่อยเจ้าลูกเจ้าหลานได้ขึ้นมา
ครับ ครับ ครับ
เอาบุญน้ำกันว่าซั่น
ครับ
มันก็เป็นหน้าพักยางพักหยังบ่ได้ทำงานนั่นนะ
ครับ
ก็เลย เอาตอนนี้
มันก็สิพอดีเนาะคุณพ่อเนาะ
แนวบ่ย้านอิหยังดอกย้านแต่ฝนนั่นล่ะ
ครับแต่ว่าคือสิบ่มีดอกนะครับ โอ้นะครับ
ฝ นก็มาอยู่นี่แล้วบ่ย้านดอก
ครับ นี่นะครับบรรยากาศตอนนี้
ฝนฟ้ารวยฝนก็มาอยู่
กำลังจัดเตรียมสถานที่เนาะคุณพ่อเนาะ
ครับครับ
ตอนนี้ว่าง่ายๆว่าได้จักเปอร์เซ็นต์แล้วคิดว่าความพร้อม
ห้วย95แล้ว
อ๋อ 95%แล้ว
ยังอยู่ 5% อีกมืออื่นก็มือฮื้อนี่สิให้เต็มร้อย
นะครับ สิให้เต็มร้อยนะครับเนาะว่าง่ายๆว่าตอนนี้ก็ถือว่าจัดเตรียมไว้
ครับ
แบบว่าโอ้นะครับก็ถือว่าได้ดีพอสมควรแล้วเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
นะครับพุ่นน่ะโบสถ์ก็งามท่านผู้ชมโอ้ยนะครับ นี่นะครับ แถมได้โชคนำปู่นำย่าอีกได้มาทำบุญพอดี
แม่น
นะครับ ได้มาทำบุญพอดีเนาะคุณพ่อเนาะ
ผู้ใจบ่ถึงก็ได้หน่อยนะ ผู้ใจถึงก็ได้หลาย
เพิ่นก็ได้หลายนะครับ ซื้อไอ้เอ็มร้อย ซื้อหยังมาแจกหมู่
แม่น
ผู้เพิ่นได้หลายนี่นะครับเนาะ แต่ว่าได้กันสู่คนเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ ครับ
ได้กันสู่คน ผู้ที่มาร่วมทำบุญมาเฮ็ดมาสร้างนำกันอยู่นี่นะครับ เอานะครับเนาะ นี่นะครับ ก็
พอหมดเราไป
เข้าเต็มๆ นะครับ ขอที่ขอนไม้เรือส่วงนะครับเนาะ วันพระนะครับ ฝนพารวยเข้ามาก็ได้มาทำคลิป จุดธูปนะครับ ได้สามตัวนะครับ 999 นะครับ ได้ 999 สามตัวแตก ก็สิมาเบิ่งงวดนี้อีกนะครับ ว่าสิเป็นจังได ฝนพารวยก็ติดตามต่อให้คือเก่านั่นล่ะท่านผู้ชม มีแนวทางเด็ดๆ อีหยังมาฝาก ฝนพารวยก็สิฟ้าวเอาลงคลิปให้นะครับ ก็ใช้วิจารณญาณเอานะครับ มักก็ค่อยตาม ไม่ชอบก็ผ่านเด้อนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อน กันมีแนวทางเด็ดๆ อีหยัง เดี๋ยวฝนพารวยก็สินำมาฝากมาต้อนให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ